ลงมือเฮ็ดแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดกระท้อนแช่อิ่มเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่เอาบักกระท้อนนี่ไปแช่น้ำเกลือมาทั้งหมด 3 คืนค่ะ วันนี้ก็ทำการปอกค่ะ ทำการปอก ปอกกลิ่นนั่น มีกลิ่นนั่นดองแน่แล้วเด้อค่ะ เพราะเฮาแช่มา 3 คืนแล้ว แช่น้ำเกลือเฉยๆ ยางก็บ่มีแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวขอเวลาปอกแป๊บนึงนะคะเด้อ เดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนการทำขั้นต่อไปค่ะ สวยๆ บ่ค่ะ บักกระท้อน ดกดก บักกระท้อนอยู่ต้น ผู้ใดอยากกินมาเด้อค่ะเด้อ หลายคักหลายแน่ ของเพื่อนบ้านดอก บ่ของเจ้าของ เพื่อนบ้านนั่นไปเฮ็ดแต่งานบ่ค่อยอยู่ ห่อไว้อย่างดีเด้อค่ะ นี่ ถ้าเพื่อนบ้านมาเห็นก็ขอกรุณารู้ไว้เด้อค่ะ ว่ากำลังลงมือทำแล้วนะคะพี่ เอามาอีกนะ โอ้ย หอม หอม หอม
กลิ่นดองเหรอ
หอมบักกระท้อน หลังจากปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เอามาบั้งค่ะ กรีดบั้งถี่ๆ แล้วก็บิดจักหน่อย นี่ นี่ เวลาที่ทำน้ำแช่อิ่มแล้ว จะได้เข้าเครื่องค่ะ พูดอะ นี่ ตาแซ่บป่ะพี่น้อง นี่ ที่สำคัญ ระหว่างรอนะคะ เฮาก็ต้องมาต้มน้ำเชื่อมไว้ด้วยค่ะ นี่ อันนี้ต้มน้ำเชื่อมไว้ รอให้เย็นค่ะ อันนี้เทคนิคนะคะ เคล็ดลับดีๆ ในการทำกระท้อนแช่อิ่มนะคะ หลังจากที่เอากระท้อนไปแช่น้ำเกลือไว้ 3 มื้อ แล้วก็มาปอกเปลือก แล้วก็บั้งถี่ๆ แบบนี้แม่นบ่ค่ะ เฮาก็เอากระท้อนของเฮานี่ใส่ในถุง ถุงร้อนค่ะ ถุงละลูกละลูก แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปเลยค่ะ มันสิง่ายต่อการเก็บค่ะ นี่ เวลาจะกินก็เอาออกมากินได้ทีละลูก ลูกอื่นเราก็ไม่ได้ไปแตะต้องมัน แบบนี้เป็นวิธีที่สะอาดง่ายค่ะ เอาไปใช้ได้นะคะพี่น้อง